ทุกคนแต่ไม่มีอะไรจะมาแจ้งก่อนที่จะไปดูอ่า React เบื้องหลังนับสิบจะจูบ อี พี แปด นะครับผมจะมีจะมาแจ้งว่าตอนเนี้ยอ่าคลิป React นับสิบจะจูบ อี พี สุดท้าย อี พี ที่สิบสองอะครับตะเมติดลิขสิทธิ์เนาะตอนนี้ตะเมกำลังดำเนินการอยู่ในเรื่องขอ เรื่องลิขสิทธิ์เอ่ยอะไรเอ่ยนะจ๊ะถ้าได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวตะเมจะมาแจ้งอีกทีถ้าได้ก็ทุกคนก็น่าจะได้ดูคลิปแหละตะเมจะ อาจจะได้ลงย้อนหลังให้ทุกคนได้ดูหวังว่าทุกคนจะเข้ามาดูกันนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้ก็ ไม่ได้ลงนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยก่อนมาณที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคตะเมไม่รบกวนเวลาทุกคนละงั้นเดี๋ยวตะเมจะพาทุกคนไปรับชม อี พี ที่แปดสำหรับเบื้องหลังกันเลยจ้าไปเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตอมอรีแอค นะครับผมและนี่ก็กลับมาอีกครั้งกับเบื้องหลังนับสิบจะจูบ อี พี ที่แปดแล้วเย้ ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าว่า อี พี ที่แปดเนี้ยเราจะเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นไหมนะจ๊ะโอเค ไปไปดูกันเลย
สรุปต้องพองแก้มหรือแก้มพองไหนลองพองแก้มดูดิ แล้วถ้าแก้มพอง อ่ะเหมือนกัน
เออสรุปพองแก้มหรือแก้มพองเนี่ย
หลังจาก อี พี เจ็ด ได้
พองแก้มแก้มพองพองแก้มดิ
เห็นว่า นับสิบกับจีนเขารักกันยังไงในวัยเด็กแล้วเขาก็กลับมาคืนดีกันแล้ว อี พีแปด
อ่า
ก็จะเป็นช่วงที่
เราเห็นความสัมพันธ์ของเขาที่ก้าวกระโดดมากขึ้นใน อีพีนี้ตั้งแต่ต้นๆเลยไม่ว่าจะเป็นฉากที่เขาไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อฉากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะจำได้ละ
พูดแบบเปิดใจกันมากขึ้น แล้วก็แซวกันได้อย่างสนุกสนาน หรือมีลูกล่อลูกชนกันมากขึ้น แล้วมันก็จะได้เห็นความน่ารักของทั้งคู่อย่างอย่างชัดเจนอย่าง
จีนเคยบอกชอบผม
ฮะใช่เหรอวะ กูเคยบอกชอบมึงตอนไหน
จำไม่ได้หรอครับ
เข้าไหนเข้าไหนจะเข้าซีนไหน
ที่นี่แหละ วันนั้นที่นี่แหละ
ฮะ
พี่จีไอพี่มาร์ค พี่จีไอ
แล้วก็มันมีฉากหนึ่งเนาะที่เขานอนอยู่บนเตียง แล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ฉากบนเตียงเนี่ยเป็นฉากที่สำหรับเราเราก็ยาก เพราะว่าบทนับสิบเนี่ยจะยาวมาก เพราะมันเหมือนเป็นฉากแบบสารภาพ เราได้ฟังนับสิบพูดเพื่อแก้ไขแก้ต่าง ขอโทษไปในตัว แล้วก็เล่าถึงความสัมพันธ์ทั้งหมดที่เขารู้สึกให้กับคุณจีนฟัง เพื่อให้คุณจีนได้เข้าใจเขามากที่สุดเนาะ มันก็เลยจะเป็นฉากที่เรารู้สึกว่าอยากให้เวลากับมัน แล้วก็อยากให้มันให้มันทำงานกับคนดู ให้คนดูรู้สึกว่าเออ เขาสองคนมีความรักมีความรู้สึกดีๆต่อกันมาเสมอ ก็ยากอย่างที่บอกว่ามันก็ยากในแง่ของบทที่ยาวมากสำหรับเราฉากนี้มันจะผิดไม่ได้เลยในทุกคำพูดเนาะมันก็เลยจะเป็นฉากที่เราละเอียดละออกับมันเป็นพิเศษเพราะว่าเราอยากให้บทมันเป็นมันถูกต้องที่สุดเพราะว่าถ้ามันพูดผิดนิดนึงมันก็จะผิดความหมายเนาะ คุณจีนก็ต้องเข้าใจความหมายที่นับสิบจะต้องสื่อด้วยเพื่อที่คุณจีนจะได้รับฟังแล้วก็เข้าใจนับสิบให้มากที่สุด
อืม
แล้วเขาจะมานอนใน position นี้
จูบยังไงจูบ
จูบจูบแบบหันข้างไม่อกี้เข้าหากันใช่ป่ะเรา
จูบแบบอย่างอ่อนโยนแบบ
เรา
ออกจากท่านี้ก่อนได้ไหม <laughs> จักรจี ไอ้อาร์ต
<laughs> ไอ้อาม <laughs> น่ารัก
กอดกอดกอด กอดกอด เรื่องที่ป้าออนโทษ เพราะเรื่องที่คิดว่าป้าออนรักมึง แล้วของพ่อ ขอโทษทีครับ
<laughs> คือเขาตัดต่ออย่างนี้เลยเหรอ เออเลิศดีเนาะ
งั้นก็รีบเป็นเด็กดีรีบๆทำให้กูเชื่อสักทีดิ เฮ้ย อยู่กันสองคนนี่มึงซื้อมาเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยปะเนี่ย
แล้วแต่คุณจีน จีนหรือคุณจีน
แต่ว่ามูดมูดนั้นเราคุยกันเราจะนั่นแหละแต่ว่าแบบซ้อมออกมา
ไหน ซื้ออะไรมากินบ้างเนี่ย
อ้าชาเคซี่
นี่แหละ นี่แหละอย่างเงี้ยแหละได้เลย
อี พี นี้จะได้เห็นหลายๆตัวละครกลับมานั่นก็รวมไปถึงพี่บัวแล้วก็หินด้วย ในแง่ของสำนักพิมพ์อะไรเงี้ยนะครับจีนก็รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนมันมันก็เลยจะมีความแบบว่ามีการเถียงกันเล็กน้อยแล้วก็ให้ข้อเห็นต่างกับพี่บัวอะไรเงี้ยพี่บัวก็รับฟังแหละแต่ว่าในใจพี่บัวก็จะยังแบบยืนยันคำเดิมว่าเอออยากอยากได้แบบนี้อยากได้
อ๋อ
เอ็น ซี เพิ่มหรืออะไรมันก็เป็นหนึ่งในมุมมองหนึ่งของทางสำนักพิมพ์กับนักเขียนที่แตกต่างกันออกไป ก็เลยทำให้มีเกิดฉากหินเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งนี้เราอยากใส่เข้าไปเพื่อตั้งคำถามเช่นเดียวกันแล้วก็ได้ คุยกันแล้วก็ไม่ได้พยายามให้ตัวละครตัดสินว่าเออ
อืม
มีมันผิดหรือไม่มีมันไม่ผิดสิ่งที่เราต้องคุยกันตั้งคำถามกันว่าเออจริงๆแล้วอ่ะความจำเป็นต่อซีของ เอ็น ซี ต่อเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงซึ่งสำหรับเราเองเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะพูดถึงเรื่องเพศอะไรเงี้ยเออการที่จะต้องมีฉากแบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติการมีฉากแบบนี้ถ้ามันมีผลต่อเนื้อเรื่องหรือมันนำไปสู่อะไรอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นสิ่งที่คนอ่านเขาก็จะ get to the point มันสำหรับเราก็สนุกดีแล้วก็ดูได้ขบคิดประเด็นเล็กๆน้อยๆ
ทางใหญ่แล้วนะ ว่าไม่ได้เลยนะจะพองแก้มหรอ ของมัน
ห้องแก้ว พี่หนึ่ง
ได้เจอกับพี่หนึ่งซึ่งเป็นพี่ชายของนับสิบเขาก็จะได้มาคอนโดนี้แล้วก็สังเกตเห็นว่านับสิบกับจีนเนี่ยโอ๊ยมี something กันแน่นอนแต่ชอบจีนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะที่
ชอบพองแก้มอีกแล้ว
ทำแก้มพองอีกแล้ว
ทำแก้มพอง
เออแล้วเราก็จิ้ม
คางคก
พอเขาจิ้มจังหวะนั้นอ่ะ เข้าไปจะจิ้มหน้าเขาจะแบบนี้แล้วก็จะได้แบบ
เฮ้ยอย่าดิ
น่ารัก
ทำแก้มพองอีกแล้วนะ
ทำพองแก้ม
เนี่ยชอบทำพองแก้มอีกแล้ว เนี่ย ชอบทำพองแก้มอีกแล้ว เนี่ยชอบทำแก้มพองอีกแล้ว มันน่ารักกันรู้ไหม
วันนี้มีอะไรบ้างในเมนู
จังมอง
ต้มยำกุ้งครับอ๋อต๊อกบกกี่ ไก่ทอดป้าต้อย
อะไรกัน
นึกไม่ออก
ก็เลยทำให้เขาได้มากินข้าวทานอาหารร่วมกันแล้วก็รู้ว่านับสิบกับจีนได้มีแบบ something กันพี่หนึ่งก็เลยแนะนำว่าอยากให้ทั้งคู่ได้บอกทางบ้านเพื่อเป็นการเปิดเผยความสัมพันธ์อย่างจริงจังมากขึ้นก็เป็นการโยนหินไปให้นับสิบกับจีนเพื่อที่เขาสองคนจะได้เก็บไปคิด
ตัวนับสิบอะไม่ได้อายใครอยู่แล้ว
แต่ตัวจีเนี่ยก็ยังมีความกังวลเนาะเป็นห่วงเรื่องว่าเฮ้ย
โอ้ฉันแพ้อัพทรงนี้มากเลย
ก็เป็น ปัญหาที่ต้องร่วมกันแก้ไปอีกขั้น
ใช่
มันก็เป็นการพัฒนา วิวัฒนาการของตัวละครไป
วิวัฒนาการ
evolution
งานแถลงข่าวแถลงข่าวไหนวะ
มาถึงซีนใหญ่เนาะเป็นซีนแถลงข่าว
เปิดตัวซีรีส์
ใช่ก็เอาจริงๆปิดไอคอนสยามเพื่อถ่ายซีนนี้กันเลยทีเดียวก็ว่าได้
ทุ่มทุนมาก
ทุ่มทุนมากก็เป็นซีนที่ใหญ่มากอลังการมาก epic มากๆ
มีเม้นก่อนเข้านอนหรือเปล่าเนี่ย
เยอะมาก
ชอบเม้นก่อนเข้านอนเนาะ
เครนเออ เป็นกล้องสองตัวยิงจากไกลยิงกล้อง tele มาโอ้
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นฉากที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์เราแล้วด้วยเพราะว่าเราจะใช้นักแสดงทีมงานแล้วก็นักแสดงสมทบต่างๆเนี่ยกว่า สองร้อย ชีวิตด้วยกันเพื่อที่จะทำให้ฉากแถลงข่าวซีรีส์เรื่องวิศวะผัวโหด Bad Engineer เนี่ยออกมาสมจริงที่สุดจริงๆมันก็แทบจะเป็นอีเวนท์ที่จริงมากๆเลยเหมือนเราต้อง run ทุกอย่างเองแบบว่าเออขึ้นเวทีสัมภาษณ์ยังไง แล้วก็จิ้นกันยังไงแฟนคลับกรี๊ดตรงไหนหรือมีสัมภาษณ์นักข่าวอะไรยังไงเนี่ยมันมันเหมือนจริงหมดปล่อยให้ทุกอย่าง run through เกิดขึ้นจริงทั้งหมดก็ได้พิธีกร เอ็ม ซี เป็นพี่ชีวินเนาะที่แบบเป็นผู้กำกับซีรีส์วายมาช่วยเสริมทัพเราในครั้งนี้แล้วก็พี่เอิร์ธออสการ์เช่นเดียวกันมาช่วยกันรับส่งมุกอย่างสนุกสนานพี่คิงพี่ก้องก็มาเยี่ยมกองด้วยวันนั้นก็ได้เห็นว่าเราได้ใช้เงินกันไปมหาศาล แต่เขาก็เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการเข้าใจว่าทำไมมันต้องใหญ่ขนาดนี้เนื่องจากแบบมันเป็นงานแถลงข่าว
พอ
ได้เลยนะคะ
อ๋อฉากที่ พี่จินก็รู้นี่ว่าเอ๋ยชอบสิบใช่ไหมฉากนั้นใช่ไหม
แต่ว่า เรื่องมันก็ดันมากมายไปจนทุกอย่างมันดันมากระทบ เพราะว่ามันดันมีเรือผีเกิดขึ้นเนาะก็จะตีกันนิดนึงของสองด้อมเนาะเราก็
เรือผี เรือผีเกิดขึ้น
อยากนำเสนอในจุดๆนี้ทำให้เป็นผลกระทบบางๆของตัวซีรีส์แล้วก็ของตัวคู่จิ้นที่อยู่ในเรื่องเออมันก็เลยทำให้จีนไม่สะดวกใจที่จะเข้าไปอยู่ในเบื้องหน้าอยู่แล้ว ซึ่งพอเขาได้ไปอยู่เบื้องหน้าแล้วก็ดันโดนกดดันโดยหลายๆฝ่ายมันก็ทำให้เขายิ่งผลักตัวเองออกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากขึ้น ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้โยงไปถึงหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคต อันนี้เราต้องรอติดตามตอนต่อไปว่ามันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนกับการที่แฟนคลับนั้นแบบจิ้นทั้งคู่จริงคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตั้มเนี่ยก็เลยถือโอกาส
อ๋อคู่นี้
บอก ทิฟฟี่ในงานแถลงข่าวซะเลยว่าเขาเนี่ยชอบทิฟฟี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ฉันคิดว่าฉันชอบแก ได้ยินหรือยัง
ก็คือเปิดใจในงาน
ฉันคิดว่าฉันชอบแกอะ
แถลงข่าวนี่แหละอะไรเงี้ยเพราะว่าตั้มก็จริงๆแล้วเป็นคนที่ก็เป็นคนชัดเจนคนนึงแหละพอรู้สึกเราก็อยากจะบอกก็ดันบอกออกมาเลยโพ่งๆอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ทิฟฟี่รู้สึกว่าแบบว่าเอ้ยไม่เชื่อซะทีเดียวอะไรเงี้ยเนาะด้วยแวดล้อมตอนนั้นด้วยยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจแล้วก็ยังรู้สึกสับสนหลายๆอย่างในตัวตั้มอะไรเงี้ยพอตั้มมาบอกอย่างนี้ก็เลยทำให้รับความรู้สึกทั้งหมดนั้นไม่ทันแล้วก็ยังไม่อยากที่จะเข้าไปหรอก
งงงง
ฉันอยากใส่ฉันอยากเป็นแบบแกว่ะ
ยังไงเป็นบ้าเหรอ
ถอดมาสักสูงอ่ะฉันใส่เอง แล้วตั้มมาเดิน กล้องแรก
พี่จีนก็รู้นี่ว่าเอ๋ยชอบสิบ ร้ายนะเอ๋ย
เรามั่นใจว่าคนหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเออมันจะเข้ามาทำไมกันแน่วะแบบมึงจะดีมึงจะร้ายหรือมึงจะแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันเป็นความรู้สึกที่ถ้าเราเป็นจีนเราก็งงเหมือนกันว่าเออต้องการอะไรจากจากเรากันแน่อะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเอ๋ยคงเห็นแล้วแหละครับว่าจีนเนี่ย
ใช่ใช่ ตอนดูแรกคืองงมาก
มีความสัมพันธ์ที่เกินเพื่อนไปของนับสิบก็เลยทำให้เขายิ่งออกตัวแรงขึ้นหนักขึ้นแล้วเขาก็รู้ว่าคุณจีนเป็นคนยังไงเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็ไม่สู้คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เอ๋ยเนี่ยอยากจะเข้าไปผลักดันสัญชาตญาณบางอย่างของคุณจีนให้ออกมาด้วยคำพูดและท่าทางเนาะอย่างที่เราเห็น
นี่น้องเอ๋ย มีมารยาทหน่อยสิครับ สักฝุ่นไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่น้องเอ๋ย ช่วยมีมารยาทหน่อยได้ไหมครับ
บรูสูงกว่าอาพี่โก
อะไรอะ โมโหเหรอครับ
คุณจีนเนี่ยก็เกิดต่อสู้ทางอารมณ์กันนิดนึงในห้องน้ำแล้วก็เอ๋ยเนี่ยเกือบจะบอกอะไรบางอย่างกับจีนไปแล้วก็เลยแต่นับสิบก็เข้ามาหาซะก่อนเพื่อห้ามความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดนี้บางอย่างเนาะอะไรเงี้ยเออซึ่งเนี่ยตรงนี้แหละที่ที่จะเป็นพอยที่ทิ้งท้ายเอาไว้เพื่อให้คนดูได้ติดตามในตอนต่อไปว่าจริงๆแล้วเอ๋ยจะมา
อัพก็สูงแล้วนะ แต่บรูเป็นเป็นนางนายแบบเนาะ งงอ่ะตอนตอนดูคืองงมาก และอี
ไม้ไหนกันแน่แล้วเอ๋ยต้องการอะไรจากคุณจีนแล้วก็นับสิบขอให้รอติดตามตอนต่อไปมันมันมีคำตอบแน่นอน
พีเก้าหรือเปล่าหรือว่าอีพีสิบยิ่งงงเข้าไปใหญ่
ตัดสินใจก่อนนะแล้วค่อยนี่
<laughs>
แล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างสองคนเนาะก็คือนับสิบกับจีนที่จีนเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนับสิบต้องปกป้องเขาจากเอ๋ยขนาดนั้นแล้วก็ไม่เข้าใจว่า
น่ารัก
ทำไมเอ๋ยจะต้องมาพูดกับเขาอย่างนั้นในห้องน้ำมันก็จะมีความแบบว่างงแล้วก็สับสน
ใช่
นับสิบก็ไม่เล่าให้ฟังแต่ พูดว่าเหมือนตัวเองรู้อะว่าเออรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเอ๋ยแต่ก็ไม่พูดสักทีก็เลยทำให้จีนรู้สึกโมโหว่าทำไมเขาเขาดูดูไม่รู้ในสายตาทั้งเอ๋ยและนับสิบอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วจริงๆเขาควรจะได้รู้ว่า เอ๋ยคิดอะไรกันแน่แล้วก็
เกิดอะไรขึ้นใช่
นับสิบก็ควรจะบอกเขาหรือเปล่าก็เลยทำให้เขาสายอารมณ์กันเกิดขึ้นมีมีปากมีเสียงกันนิดนึงระหว่างความสัมพันธ์ของทั้งคู่อะไรเงี้ยครับ อี พี แปด อาจจะเป็น อี พี ที่ทิ้งท้ายหลายๆปมเอาไว้ได้ให้เราได้เห็นกันเยอะเพื่อที่จะนำไปสู่ อี พี เก้า ที่เรารู้สึกว่าเป็น อี พี ที่ค่อนข้าง
หนักหน่วง
หนักหน่วงเช่นเดียวกันแล้วก็จะได้เห็นเฉลยของปมบางอย่างของตัวละครหลายๆตัวละครด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ ใช่ตอนที่เอ๋ยมันจะมันจะจีมันจะจูบจีนยังอ่ะ
เปิดปมบางอย่างในตอนเก้าด้วยก็ฝากทุกคนติดตามในตอนต่อไปด้วยครับ
โอ้ย <laughs> เฮ้ย มัน ติงตองสักทั้งคู่เลยเนาะ
สิ่งหนึ่งเลยที่ลืมไม่ได้เนาะฉากใหญ่ขนาดอีเวนต์วิศวะหัวโหดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ผ่านไปได้ด้วยดีเลยถ้าสมมติไม่ได้ความร่วมมือของหลายๆฝ่ายทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งทีมสมทบทั้งหมดอะไรเงี้ยเนาะเหล่าเอ็กต้าแล้วก็ เหล่าแฟนๆแฟนคลับของทุกคนของนักแสดงเราทุกคนที่มาช่วยกัน ทุกคนเลยทำให้ซีนนี้มันดูจริงมาก
โอ้หอข้างบนเลยนี่ว่ะ
สำหรับเราเนาะแล้วก็ ขอบคุณจริงๆแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยทุกคนเนาะที่มามาช่วยกัน
ใช่ประกวดนางงาม
ถึงแม้ทุกคนจะเหน็ดเหนื่อยเนาะเราเห็นว่าเวลาเราถ่ายทำอะไรเงี้ยมันก็ใช้เวลาในการถ่ายทำแบบก็ถ่ายกันหลายชั่วโมงมากๆอะไรเงี้ยก็ยอมพร้อมเหนื่อยไปด้วยกันแล้วก็ตั้งใจไปด้วยกันอะไรเงี้ยทำให้
ต่าง
ทุกอย่างมันออกมาสำเร็จด้วยดีก็เป็นอะไรที่รู้สึกซึ้งใจแล้วก็ขอบขอบคุณแทนทีมงานของซีรีส์เราทุกคนเลยอะไรเงี้ยนะครับหวังว่าจะชอบซีนนี้กันที่ที่เราพยายามทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ไว้เจอกัน
แล้วเจอกันนะครับ ขอโทษนะมาได้ไงวะเนี่ย
ดีฮับเฮา
เราเน้น นี่คุณภาพ ใช่ ไม่น้อยใจเต้นไหม หมุนนี่หมุน
อยู่เฉยๆดิ
อันนั้นคือแสงแฟลชใช่ไหม
ใช่ใช่ทำให้ไหน
อยากเอาปืนยิงมากเลยเมื่อกี้
อย่าปืนยิง
ซัดให้หมดหม้อเลยครับ
หม้อไหน
หม้อนี่แหละครับ
หม้อเนี่ย
สวัสดีครับพี่จีน น้องเอ๋ย ตกใจหมดเลย
เป็นเท้าของพี่บัวเองค่ะ
พี่บัวชอบพี่บัว โอ้ย กิ๊กอย น้ำจะหอมมอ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 เลยอ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการ reaction อ่าเบื้องหลังนับสิบจะจูบ อี พี ที่แปดนะจ๊ะก็ อี พี ที่เก้าจะถึงตอนเราจะได้เห็นเบื้องหลังแล้วว่าเฮ้ยคลายปมว่าจริงๆแล้วนางเอ๋ยไม่ได้ชอบสิบแต่ชอบจีนอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะไปรุ้นกันนะผมว่าตอน อี พี เก้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วตรงนี้จะเข้าใจมากขึ้นไหมคือตอนดูตอนดู อี พี แปดคือแบบ หัวร้อนใส่เอ๋ยมากเลยแบบว่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมต้องมาหาเรื่องกันในห้องน้ำด้วยอย่างเงี้ยทุกคนคนเป็นเหมือนตังเมย์ไหมแบบ เป็นไรเนี่ยเอ๋ยเอ๋ยเป็นไรมากปะอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณนับสิบที่เข้ามาทัน ก็แบบทำให้ไม่เกิดสงครามเกิดขึ้นแต่พอมา อี พี เก้าแล้วคือ งง งงมากงงงงเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ตอนเบื้องหลัง อี พี ที่เก้าเนี่ยคลิปถัดไปเนี่ยจะทำให้ตังเมกระจ่างขึ้นหรือไม่นะจ๊ะยังไงก็สำหรับใครถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเยอะๆกดไลค์เยอะๆไปเลยโอเควันนี้ตังเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวขอตัวไปดู อี พี ที่เก้าต่อจ้าบาย